สวัสดีค่ะ วันนี้มีบอนสีบอนสีเก่าบอนสีแก่นะคะ อีกตัวหนึ่งมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ วันนี้ได้บอนสีชาละวันนะคะ ชาละวัน แห่งน่านน้ำพิจิตรนะคะ นี่ น่านน้ำเมืองพิจิตรวันนี้เอาเจ้าชาละวันจระเข้ชาละวันนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ดูกัน มาดูถึงความสวยนะคะ ดูใบเล็กๆเขาที่เพิ่งแทงยอดใหม่มีความสวยมากเลยนะคะ นี่ นี่ กระดูกเขานะคะ จะเป็นกระดูกสีเขียว แล้วขอบขอบนี่มีเอ่อเม็ดระเรื่อระเรื่อนะคะ อยู่ตรงกระดูกเขานี่นะคะ นี่กระจายอยู่เลยนะคะ กระดูกตะปุ่มตะป่ำนะคะ นี่มาดูใบนี้ดีกว่า เห็นชัดเจนกว่า นี่นะคะ พื้นใบจะออกสี เรียกว่าชมพูเข้ม ชมพูเข้มๆนะคะ ไปทางแดงนิดนึง สะดือตรงนี้นี่นะคะ จะเป็นหลุมลงไปแบบนี้ มีรูตรงกลางสะดือนี่นะคะ ดูจุดเขานะคะ เหมือนหัวจระเข้เลยนี่ ให้เพื่อนๆดูเหมือนหัวจระเข้เลยทีเดียว เป็นบอนสีที่น่าสะสมอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่สวยมาก นี่ อันนี้ยังไม่ได้ค้ำไม้นะคะ เป็นบอนสีที่น่าสะสมมากชื่อเจ้าชาละวันนะคะ ต้นนี้ยังไม่มีแบ่งปันนะคะ ต้นนี้ยังไม่มีแบ่งปัน เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ นี่เจ้าชาละวันแห่งน่านน้ำเมืองพิจิตรนะคะ เป็นบอนสีอีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูหน้าตาเขาไว้นะคะ เผื่อไปเลือกซื้อเลือกหานะคะ Pinmook ยังไม่มีจำหน่ายนะคะ เอามาให้เพื่อนๆได้ดูหน้าตาเขาก่อนนะคะ ว่าเขาสวยมากขนาดไหน นี่ นี่นะคะ สวยมากๆ แล้วเดี๋ยววันหลังจะพาเจ้าชาละวันมาพร้อมกับ บอนสีในนามไกรทองนะคะ เดี๋ยวเอามาให้เพื่อนๆดูพร้อมกัน ชาละวันกับไกรทองนะคะ ใครจะหล่อกว่ากันนะคะ วันนี้ก็ เอาเจ้าชาละวันมาให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ พื้นใบ พื้นใบเป็นสีเขียวนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะที่สั่งซื้อเมล็ดบอนสีไปแล้วนะคะ ให้ไปเช็คเลขพัสดุได้ที่หน้าเพจของปิ่นมุกคาราเดียมนะคะ ให้ไปเช็คได้เลย ทางปิ่นมุกนะคะได้เอาเลขพัสดุลงไปไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ นี่ชลวันค่ะ